McIntosh C8 และ MC830 สำหรับแฟน McIntosh ที่ชื่นชอบแนว Modern Design แต่ยังต้องการความคลาสสิกเหมือนเดิม McIntosh C8 รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็น Pre Amp หลอดใช้เบอร์หลอด 12AX7A ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ McIntosh ปีรุ่นใหญ่ๆก็ใช้หลอดเบอร์เดียวกันกับเบอร์นี้ ส่วนในเรื่องของภาค Input นะครับเขาก็มี Input Balance มี RCA Output ก็จะมี Balance และก็ RCA เช่นกันนะครับ คุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ตัว pre หลอดรุ่น C8 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าที่มี DAC อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใช้ DAC แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มี DAC นะครับ เราสามารถที่จะสั่ง DAC ของ McIntosh รุ่น DA2 เป็น DAC ที่ใส่เข้าไปในรุ่น Integrate หรือว่า pre รุ่นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่เป็น option ใส่เข้าไปในนี้ ซึ่งตัวภาค DAC ก็จะมี Input เป็น Coax เป็น Optic เป็น USB แล้วก็มี HDMI สำหรับลูกค้าที่อยากต่อเล่น Home Theater ในระบบ 2 Channel ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญก็มี Pass Through ด้วยนะครับ และลูกค้า ท่านใดนะครับที่ต้องการเล่นแผ่นเสียงนะครับ McIntosh C8 ตัวนี้ก็จะ build ภาค phono ให้ทั้ง MM และ MC และนี่คือ Pre Amp หลอดรุ่น C8 ซึ่งให้ฟังก์ชันการใช้งานทั้ง Analog Digital และ Home Theater Power Amp ที่ McIntosh ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ Level Matching กับ C8 นะครับ ก็คือ MC830 Power Amp Monoblock นะครับ คุณสมบัติมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ จุดเด่นของ Power Amp รุ่น MC830 นี้นะครับ ให้กำลังขับ 8 โอห์มอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับ แล้วก็กำลังขับ 480 วัตต์ที่ 4 โอห์ม ซึ่งเป็น Power Amp ที่ให้กำลังขับมหาศาลพอสมควร สำหรับแฟนๆ McIntosh นะครับที่กำลังมองหา Pre Amp แล้วก็ Power Amp แนว Modern Look นะครับ แต่คงความคลาสสิกของ McIntosh ไว้นี่นะครับ ก็ผมแนะนำ C8 กับ MC830 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา system ที่ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปนะครับ เป็น system แบบกลางๆ ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ก็คือ C8 แล้วก็ MC830 นะครับ วันนี้ผมมีราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า McIntosh นะครับ ตัว C8 เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเขามี option ว่าใส่ DAC เข้าไปด้วยราคาโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ 129,000 ถ้าท่านต้องการเพิ่ม DAC เข้าไปราคาจะอยู่ที่ 159,000 สำหรับ McIntosh MC830 นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 279,000 ถ้าท่านซื้อทั้งเซ็ตเรา on top ให้ท่านอีก 10,000 บาทนะครับและนี่คือ Pre Amp และ Power Amp รุ่นใหม่ของ McIntosh C8 และ MC830 Power Amp แบบ Monoblock ครับ